Power Bank ที่คุ้มค่าที่สุดคือ Power Bank อะไรครับท่านผู้ชม บอกครูหนึ่งหน่อยครับ ครูหนึ่งอยากรู้ว่า Power Bank ที่คุ้มค่าสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นสเปคแบบไหนพิมพ์บอกครูหนึ่งหน่อยนะครับ แต่ในมุมมองของครูหนึ่งนะ Power Bank ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือ Power Bank ที่มันต้องครบ คือเราพกตัวเดียวจบเลยท่านผู้ชมแบบนี้ ทำไมถึงต้องครบล่ะท่านผู้ชม เพราะว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยมันวุ่นวายกับการ ทำงานวุ่นวายกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากพอแล้ว เราจะมาจดจำอะไรให้มากกว่านี้อีกแล้วท่านผู้ชมดู ตัวนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมมีตัวนี้ตัวเดียวมันคือจบคือมันมีปลั๊กแล้วก็มีสายให้เห็นไหมท่านผู้ชม ข้อดีของการมีปลั๊กมีสายคืออะไร คือเวลาที่เรารีบๆอะครับ เวลาที่เราคว้าเนี่ยเราคว้าอันนี้ไปอันเดียว จบเลย จบไหมท่านผู้ชม จบเนาะแต่นี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ปรับแต่งเสริมเพิ่มเติมอย่างเช่น เราอยากจะชาร์จแบบสายยาวๆล่ะ ได้ไหมได้เราก็พกสายชาร์จเราไปไงครับ แต่ถ้าวันไหนเราลืม เราก็ยังมีตัวฉุกเฉินได้ก็คือมีสายชาร์จสั้นๆ ตัวนี้เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้ ตัวนี้เป็น power bank ที่สามารถชาร์จได้กับมือถือทุกรุ่นยี่ห้อไม่ว่าจะมือถือยี่ห้อรุ่นอะไรชาร์จได้หมดเลย มีสายมาให้ มีสาย Lightning กับสาย Type C ชาร์จ iPhone ได้ ชาร์จ Android ได้ และยังสามารถเสียบพอร์ตเพิ่มเติมก็ได้ มีบางคนบอกว่า แล้วถ้าสายตัวนี้เสียล่ะทำยังไงครูหนึ่งก็เสียบสิครับ นี่ไงนะฮะ เสียบได้อีก 2 เครื่องเลย มี Type A และ Type C Type C นี้ชาร์จไฟเข้าและจ่ายไฟออกก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้ปลั๊กตัวเนี้ยครับ พิเศษครับ ในกล่องตัวเนี้ยครับมีปลั๊กเสริมแถมให้ด้วย เวลาที่เราไปเมืองนอกใช่ไหมท่านผู้ชม เราพับตัวนี้ เราก็ปลั๊กเสริมเนี่ยเสียบชาร์จกับเมืองนอกก็ได้ครับ และยังไม่พอ มีหลายคนชอบถามครับ แล้วถ้าปลั๊กตัวนี้มันพังล่ะทำยังไง ใช้ได้ครับ นี่ พอร์ต Type C ตัวเนี้ยที่ครูหนึ่ง ชอบบอกและย้ำอยู่เสมอว่ามันชาร์จเข้าแล้วจ่ายออกได้ มันหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราสามารถเอาไฟณจุดกำเนิดไฟที่พอร์ต USB หรือพอร์ตอะไรก็ตาม หรือปลั๊กชาร์จมองให้เห็นภาพง่ายๆท่านผู้ชมมีปลั๊กชาร์จหรืออะแดปเตอร์ใช่ไหมที่ชาร์จมือถือท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมต่อจากสายชาร์จอ่ะเอามาเข้า Type C ตัวเนี้ยได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับว่าปลั๊กนี้มันจะพังหรือปลั๊กนี้มันจะดีอะไรอย่างมัน แล้วแต่มันเลยเอามาเสียบตรงนี้ได้เลย สบายสบายชิวๆแบบนี้คุ้มไหมครับสำหรับตัวนี้ ใครว่าคุ้มพิมพ์ว่าคุ้มหน่อยครับ ใครอยากรู้ราคา กดไปที่ตะกร้า หรือกดไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ครูหนึ่งแนบไว้แล้วครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าทุกคนจะได้ส่วนลดพิเศษ ถ้าเห็นจากคลิปวิดีโอนี้ และพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาครับว่าอยากได้ เดี๋ยวครูหนึ่งจัดให้บริษัทเขามอบส่วนลดให้พวกเราเลยนะครับ แล้วก็ รับประกันให้ยาวถึง 2 ปีเต็ม เป็นสินค้าที่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยเรา มีมอกมีรับประกันให้ และมีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเรา คุ้มไหมครับ ครูหนึ่งมองว่าคุ้มที่สุดแล้วท่านผู้ชมนะฮะจัดไปได้เลยครับกับ power bank คุ้มๆ ครบๆ แบบนี้ 20,000มิลลิแอมป์ชาร์จได้กับมือถือทุกรุ่นยี่ห้อ จัดไปครับ